ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ เมื่อล่าสุดทางรถคลาสสิกชื่อดังอย่าง Honda ซี บี สี่ร้อย เอส เอฟ หรือว่าเจ้า Super Four นะครับ ที่ปกติแล้วมันจะเน้นการทำตลาดในประเทศญี่ปุ่นเป็นหลัก ก็ได้มีการส่งออกไปวางขายยังประเทศสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่าตลาดอื่นๆนอกจากประเทศไทยเรานั้น ก็ให้ความสนใจกับโมเดลนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว โดยการวางจำหน่ายครั้งนี้นะครับ เป็นการนำเข้าจากทาง เอ ที พี เอ็ม หรือว่าบุนซิล ฮอนด้าสิงคโปร์นะครับ เจ้าเดียวกันกับที่ทำตลาด Honda ในประเทศมาเลเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้า Super Four นั้นเคยถูกส่งออกจากประเทศญี่ปุ่นไปยังประเทศออสเตรเลียนะครับ แต่ก็เป็นเวลานานมาแล้ว และก็เป็นโฉมเก่าครับ ยังไม่ใช่โฉมใหม่ที่ได้รับการอัปเดตอย่างในปัจจุบันแต่อย่างใด ซึ่งจุดเด่นของ Super Four เวอร์ชันล่าสุดนั้น มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ ที่จะเป็นแบบ แอล อี ดี สี่คูณสี่ Eye หรือว่าแบบ สี่ ดวงนะครับ แยก สอง ดวงด้านบนและ สอง ดวงด้านล่าง ซึ่งจะเป็นการแยกตำแหน่งไฟสูงและไฟต่ำอย่างชัดเจนนั่นเอง โดยแน่นอนว่าระบบไฟแบบนี้นั้นจะถนอมอายุการใช้งานของไฟ แอล อี ดี ได้มากกว่าแบบปกติ รวมไปถึงสร้างรูปแบบการดีไซน์ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยครับ ซึ่งถือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดก่อนหน้านี้ ก็ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสี่ กันเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็ยืนระยะด้วยสเปคแบบเดิมมาทุกปี ซึ่งพื้นฐานของเครื่องยนต์สำหรับเจ้า New Honda ซี บี สี่ร้อย เอส เอฟ คันใหม่นะครับ ใช้เครื่องยนต์ขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์ ซีซี สี่ สูบเรียงครับ สี่ จังหวะให้แรงม้ามาอยู่ที่ ห้าสิบสอง ตัวที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที ทอร์กหรือว่าแรงบิดสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ สามสิบแปด นิวตันเมตร ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที กำลังอัดนั้นจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ต่อ หนึ่ง ขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดศูนย์ คูณ สี่สิบสองจุดศูนย์ มิลลิเมตร ตัวรถนั้นนะครับ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ อันเป็นเอกลักษณ์ของทาง Honda นั่นเอง ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์หกสปีดครับ คลัตช์แบบเปียก ระบายความร้อนด้วยน้ำ ท่อจะมาเป็นแบบ สแตนเลสสตีลนะครับ ในส่วนช่วงล่างด้านหน้านั้นจะใช้โช้คอัพของโชวะขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร แบบ telescopic สามารถปรับระยะ preload ได้ ส่วนโช้คอัพด้านหลังนั้นจะเป็นแบบ twin remote ของโชวะเช่นกันครับ ที่สามารถปรับ preload ได้เหมือนกัน ยางหน้านะครับจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับหกสิบ และยางหลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ ระบบเบรกครับจะเป็นดิสหน้าคู่ขนาด สองร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรของ Nissin นะครับ แบบไฮดรอลิกคาลิเปอร์ สี่ ลูก เบรกหลังจะเป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร แบบไฮดรอลิกคาลิเปอร์ หนึ่ง ลูกสูบครับของ Nissin เช่นเดียวกันนั่นเอง ในขณะที่ถังน้ำมันของตัวรถนั้นจะจุมาอยู่ที่ สิบแปด ลิตร และน้ำหนักตัวของตัวรถนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัมด้วยกัน สิ่งที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของราคาเจ้า Honda ซี บี สี่ร้อย Super Four ที่นำเข้ามาขายกันในประเทศสิงคโปร์นั้น มีราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ สิงคโปร์ดอลลาร์นะครับ หรือแปลงเป็นเงินไทยก็ราวๆ ห้าแสนสองหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียว โดยที่ราคาของ ซี บี สี่ร้อย Super Four ที่วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น เมื่อแปลงเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งการที่ราคาที่วางจำหน่ายในสิงคโปร์นี้นะครับ ขึ้นมาประมาณเท่าตัวหนึ่งเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของโครงสร้างอัตราภาษีการนำเข้าของทางสิงคโปร์นั่นเอง แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ หากว่าในอนาคตประเทศไทยเราจะมีการนำเข้าเจ้า Super Four มาขายกันนะครับ จะไม่มีภาษีนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงของ จับสตาร์ นะครับ ดังนั้นแล้วราคาของมันก็น่าจะมีการบวกการขนส่งและค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกประมาณหนึ่งเท่านั้น เช่นเดียวกันกับกรณีของ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ที่บ้านเราแพงกว่าญี่ปุ่นไปประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองครับ และในช่วงที่สองนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารจากทางฝั่งของ Yamaha กันบ้างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ใหญ่เลยทีเดียว หลังจากที่มีการเปิดตัว All New Yamaha เอ็ม ที สิบห้า กันไปที่ประเทศอินเดียนะครับ ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา นับเวลาหลังจากนั้นประมาณครึ่งเดือน เจ้าสปอร์ตเนคเก็ตคันนี้ก็สามารถสร้างยอดขายได้มากถึง ห้าพันสองร้อยสาม คันเลยทีเดียวครับ สำหรับ All New Yamaha เอ็ม ที สิบห้า นั้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ แบบไดอะซิล สี่ วาล์วนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้า เอช พี ที่ แปดพันเก้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดอัจฉริยะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปัจจัยสำคัญที่น่าจะกระตุ้นต่อมอะดรีนาลีนของเหล่าไบเกอร์ทั้งหลาย ให้หันมาสนใจเจ้า All New Yamaha เอ็ม ที สิบห้า คันใหม่นี้ นั่นก็คือระบบ วี วี เอ หรือ Variable Valve Actuation นะครับ ระบบวาล์วแปรผัน ซึ่งระบบนี้จะช่วยทำให้รถมีแรงบิด และกำลังของเครื่องยนต์มีสมรรถนะที่ดีครับ ทั้งช่วงความเร็วรอบต่ำ กลางและสูง เพราะโดยปกติแล้วรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป ย่อมมีข้อจำกัดหรือข้อด้อยในตัวเช่นกันนะครับ เช่นเครื่องยนต์บางตัวที่มีสมรรถนะที่ดีในช่วงความเร็วรอบต่ำ แต่จะมีสมรรถนะที่น้อยลงเมื่อความเร็วรอบสูง หรือเครื่องยนต์บางตัวมีสมรรถนะที่ดีนะครับในความเร็วรอบสูง แต่จะมีสมรรถนะที่ไม่ดีมากนักในความเร็วรอบต่ำ แต่ระบบวาล์วแปรผันนี้จะทำได้ดีทั้งรอบต่ำ รอบกลางและรอบสูงนั่นเอง ตัวรถนั้นยังมีการติดตั้ง Upside Down ด้านหน้ามาให้ด้วยครับ ในการออกแบบตัวรถนั้นถือว่าได้รับเอา ดี เอ็น เอ ของรุ่นพี่อย่าง เอ็ม ที ศูนย์ เก้า มาแบบเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ไฟหน้าแบบ สอง ดวง แอล อี ดี แยกซ้ายขวา พร้อมกับมีไฟ monofocus ตรงกลางนะครับ รวมไปถึงเบาะนั่งที่ปรับจากแบบ สอง ตอนยกระดับมาเป็นแบบตอนเดียว มิติของตัวรถนั้นดูบึกบึนกว่า M-Slash อย่างเห็นได้ชัด และกับกระแสตอบรับที่ดีมากๆขนาดนี้ในประเทศอินเดียนะครับ นับว่าแฟนๆของทางค่ายยามาฮ่ายังคงเหนียวแน่นมากๆเช่นก่อนหน้านี้ ในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นอีกคันจากค่ายเดียวกันอย่าง วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ก็ทำยอดขายรวมไปได้มากถึง เก้าพันห้าร้อยสาม คันในประเทศอินเดียครับ และแน่นอนว่ากับ All New Yamaha เอ็ม ที สิบห้า ก็วางจำหน่ายในบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็มีกระแสตอบรับที่ดีไม่แพ้กัน มียอดขายที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ เชื่อว่าเพื่อนๆจะได้เห็นเจ้า All New เอ็ม ที สิบห้า คันนี้ โลดแล่นตามท้องถนนทั่วไปในบ้านเราอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ต้องขอฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe และก็สั่นกระดิ่งทางช่อง GreatBiker ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมอเตอร์ไซค์อัปเดตล่าสุดทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ